เอมี่กลิ่นประทุมค่ะนางเอกสายดื่มแห่งวงการนะคะหนักสุดถึงขั้นโดนเมียพระเอกดังแบนเลยค่ะพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ผ่านทางรายการกินแกล้มเล่านะคะถือว่าคนคนนี้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพมากๆค่ะที่มีการโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า10 ปีแล้วนะคะสำหรับเอมี่กลิ่นประทุมภรรยาของซีศิวัฒน์ค่ะเธอเองเนี่ยก็เริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่ช่วงเรียนระดับชั้นมัธยมตอนต้นแล้วนะคะมีผลงานมากมายละครพิธีกรต่างๆนานาโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆละครมาได้เสมอเลยนะคะแต่อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งโหมดที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าเธอเองเป็นคนที่ชอบดื่มโอ้โหสายดื่มไม่น้อยเลยค่ะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเอมี่เองเนี่ยออกมาเป็นแขกรับเชิญในรายการกินแกล้มเล่านะคะพร้อมกับเปิดใจพาคุยกันในเรื่องที่หลายคนไม่รู้มาก่อนถึงการเป็นสายดื่มของเธอค่ะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบ ดื่มได้เรื่อยๆคุณผู้ชมค่ะดื่มเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะอาจจะแบบไวน์แก้วนึงแล้วก็กินข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะโดยช่วงหนึ่งนะคะเธอเองก็เล่าเหตุการณ์ที่ไปดื่มกับพระเอกก็คือน้ำรพีภัทรตอนที่มันคลอดบอกว่าเมียเนี่ยคลอดลูกคนที่2แล้วก็ระหว่างที่รอคอยเนี่ยก็ดันไปอยู่ด้วยพอดีแบบเพื่อนคลอดลูกอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเจอกับน้ำก็เลยบอกว่าเอ้ยอยู่เป็นเพื่อนหน่อยสิรอเมียตื่นไปไหนดีงั้นไปร้านใกล้ๆแล้วกันนั่งจิบเบาๆไปไปมาๆเมียมันคลอดออกมาแล้วฟื้นจากยาสลบแล้วอะไรแล้วมันไม่กลับจริงๆแล้วก็ไปส่งถึงโรงพยาบาลมันจำห้องไม่ได้ไม่รู้ห้องไหนมันก็เดินเข้าไปห้องนั้นเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก็เดินเข้าไปห้องนี้เอ้ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนละครคุณผู้ชมขาแล้วเราเนี่ยก็ไม่รู้ไงเมียมันก็เลยแบนกูไปเลยจ้ะสมมุติถ้าเกิดวันเกิดเนี่ยก็จะแบบแบบเมียกูไม่ให้มานะเจอกันทีไรบันเทิงทุกทีมันก็ไม่แปลกคุณผู้ชมขาโอ้โหไปดื่มพากันไปนิ่งขนาดนี้เมียคลอดลูกอยู่เป็นใครก็โกรธเป็นธรรมดาก็โดนแบนเป็นธรรมดาไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลยค่ะเขาก็โกรธของเขาเนาะกูปวดท้องจะตายอยู่แล้วโอ้ยอีผัวนี่ก็ไปกินเหล้าที่ไหนไม่รู้ก็เป็นเรื่องปกติเธอก็เลยออกมาเล่าขำๆไปค่ะเรียกได้ว่าเป็นตัวแม่จริงๆเลยค่ะ